ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้กับภารกิจทำเผ่าไซบอร์กสุดเท่ไปดูกันเลย
แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เฮ้ย อยากจะได้ผลปีศาจราคาถูกๆจัง งั้นนี่เลย Tree Bux บริการกดผลและ game pass rate สิบเอ็ด เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือว่า map King Legacy หรือว่าบริการกดเพชรใน map All Star อีกด้วย และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเด้อ Tree Bux ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการเดินทางมาสุ่มผลกันเลยดีกว่า และวันนี้ผมก็ได้เจอสูตรสูตรหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าผมมีสูตรครับ ข้อที่หนึ่งให้ผมพิมพ์ว่าโคตรใจเกเร และผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการพิมพ์ว่าโคตรใจเกเร และก็ข้อที่สองยืนบนหัวคนสุ่ม และตอนนี้ผมก็ได้ทำการยืนบนหัวคนสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ข้อที่สามสุ่มไปเลย เขาบอกว่าได้ผลมังกร ได้ผลด้าย และก็ได้ผลสั้น และก็ได้ผลสายฟ้า เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมจะได้ผลอะไร แต่สิ่งที่ผมได้ ผมดันได้ผลน้ำแข็งเฉย เออ ก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนคือตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ เสียงผมมันก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับผม เพราะว่าผมเป็นไข้ ไข้ที่ชน คนที่ใช่ โอ้โห เดี๋ยวนะ ยังมีเวลามาเล่นมุกอีก และในตอนนี้ผมก็ทำการ on เซิร์ฟไปเต็มๆ สี่ชั่วโมงเต็มๆนะทุกคน เห็นเขาบอกว่าการที่เราจะทำเผ่าไซบอร์กนะทุกคน เราจะต้องมีที่เรียกหนวดดำ ผมก็ทำการ on เซิร์ฟไปสี่ชั่วโมงเต็มๆ และในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางตามเก็บหีบสมบัติ ผมก็ทำการเก็บและก็เก็บอีก เก็บและก็เก็บอีก เก็บและก็เก็บอีก แต่ผมก็ไม่ได้ที่เรียกหนวดดำสักที โอ้โห เดี๋ยวนะ ที่เรียกหนวดดำเนี่ย ทำไมมันหายากจังวะทุกคน หายากเหมือนกับความรักของผมเลยก็ว่าได้ เฮ้ย พูดมาแล้วมันก็เศร้า ตัดมาตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการตามหาที่เรียกหนวดดำเหมือนเดิม ผมก็เริ่มการตามหาเกาะนู้นที เกาะนี้ที แต่ว่าหายังไงมันก็หาไม่เจอนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันหายากหาเย็นจังวะทุกคน โอ้โห วันนี้ผมจะได้ทำปะเนี่ยเผ่าไซบอร์ก แต่ระหว่างที่ผมกำลังทำการตามหาที่เรียกหนวดดำนะทุกคน อยู่ดีๆ โรงงานมันก็ได้เกิดซะงั้น ผมก็ไม่รอช้าเลยเลยกัน ทำการเดินทางไปตีโรงงานกันเลยดีกว่า มาเลยเจ้าโรงงาน ผมก็ทำการตีโรงงานคนเดียวแบบชิวๆ และในตอนนี้โรงงานมันก็ใกล้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการปิดฉากโรงงานไปเลย ลาก่อนนะเจ้าโรงงาน แต่สิ่งที่ผมได้นะทุกคน ผมดันได้ผลน้ำแข็งเฉย โอ้โห ผลน้ำแข็งอีกแล้วเหรอเนี่ย หลังจากที่ผมทำการตีโรงงานเสร็จ ผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิม ทำการตามหาที่เรียกหนวดดำต่อกันเลยดีกว่า แต่ว่าผมหายังไงนะทุกคน มันก็หาไม่เจอเหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวนะ วันนี้ผมจะได้ทำปะเนี่ยเผ่าไซบอร์ก แต่ระหว่างที่ผมกำลังทำการตามหาที่เรียกหนวดดำนะทุกคน อยู่ดีๆ ผมก็ได้เจอกับคนขายดาบเฉย เฮ้ย และผมก็ไม่รอช้าเลยเลยกัน ทำการเดินทางเข้าไปคุยกับคนขายดาบ สวัสดีคนขายดาบ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน แต่ดาบที่ผมได้ ผมดันได้ดาบสังไดคิติสึเฉย โอ้โห เดี๋ยวนะ โคตรดี และผมก็ได้ใช้เวลาตามหาที่เรียกหนวดดำแบบนี้ไปสักพักนึง และในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนที่เรียกหนวดดำกว่าจะได้มาใช้เวลาไปโคตรนานเลยก็ว่าได้ ผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการเดินทางมาทำเผ่าไซบอร์กกันเลยดีกว่า เห็นเขาบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งเราจะต้องเอาที่เรียกหนวดดำนะทุกคนมากดอยู่ตรงนี้ และผมก็ได้ทำการกดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขาบอกว่าขั้นตอนที่สองเราจะต้องทำการไปตีรอ และรอน่ะมันจะ drop ของให้เรานะทุกคน ไว้เจอกันเลยรอ และผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาซื้อชิปก่อน และตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อชิปรอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาตีรอกันเลยดีกว่า มาเลยรอ และผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางเข้าไปตีรอ แต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคน ว่ารอเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรผมโคตรเบื่อเลยก็ว่าได้นะทุกคนดูดิ โอ้โห มาเลยเจ้ารอ คือรอนะทุกคน มันโคตรเร็วก็ว่าได้นะทุกคน และในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับรอแบบนี้ไปสักพักนึง และในตอนนี้รอมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเลยเลยกันทำการปิดฉากรอไปเลย ลาก่อนนะรอ แต่ดูเหมือนครั้งแรกนะทุกคน ผมไม่ได้นะทุกคน โอ้โห โคตรแย่เลย ตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกัน ทำการเดินทางมาซื้อชิปอีกครั้ง เพื่อจะไปทำการต่อสู้กับรอครั้งที่สอง มาดูกันเลย ว่าครั้งนี้ผมจะได้หรือเปล่า และผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกัน ทำการเดินทางไปต่อสู้กับรออีกครั้ง มาเลยรอ และผมก็ได้ทำการต่อสู้กับรอแบบนี้ไปสักพักหนึ่ง สู้และก็สู้อีก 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 และตอนนี้รอมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกัน ทำการปิดฉากรอไปเลย ลาก่อนนะรอ แต่ครั้งที่สองนะทุกคน ผมก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิม เฮ้ย ทำไมมันได้ยากได้เย็นจังวะทุกคน และก็ครั้งที่สามนะทุกคน ผมก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิม โอ้โห มันก็ได้ยากเกิน และก็ครั้งที่สี่นะทุกคน ในที่สุดผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้โห กว่าจะได้มาใช้เวลาไปโคตรนานเลยก็ว่าได้ หลังจากที่เราทำการได้ชิปมานะทุกคน เราจะต้องทำการเอาชิปมากดตรงนี้ และมันก็จะมีประตูลับขึ้นมานะทุกคน โอ้โห ดูดิ โคตรเท่ว่ะทุกคน มีทางลับลงไปข้างล่างด้วย และผมก็ไม่รอช้าทำการลองไปกดดู แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เผ่าไซบอร์กราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เงินม่วง แต่ประเด็นนะทุกคน ตอนนี้เงินม่วงผมเหลืออยู่แค่ เก้าร้อย เอง โอ้โห เดี๋ยวนะ โคตรจนเลยก็ว่าได้เลยนะอาดัม ผมจะต้องทำการไปลงดันสองรอบก่อนนะทุกคน ผมถึงจะสามารถซื้อเผ่าไซบอร์กได้ ไปลงดันต่อกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกัน ทำการเดินทางมาลงดันต่อกันเลยดีกว่า มาเลยเจ้าพวกลงดัน ผมก็ได้ทำการใช้หมัดอิเล็กโตวีสองผม ทำการต่อสู้กับเจ้าพวกด่านที่หนึ่ง และผมก็สามารถชนะเจ้าพวกด่านที่หนึ่ง และก็ด่านที่สอง และก็ด่านที่สาม และก็ด่านที่สี่ และก็ด่านที่ห้า ตอนนี้ผมก็ได้ทำการลงดันครบหนึ่งรอบเป็นที่เรียบร้อย เหลืออีกแค่หนึ่งรอบเท่านั้น ผมก็จะสามารถซื้อเผ่าไซบอร์กได้แล้วนะทุกคน และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการลงดันต่อรอบที่สองกันเลยดีกว่า ผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิมทำการใช้หมัดอิเล็กโต วี สอง ผมทำการต่อสู้กับเจ้าพวกด่านที่หนึ่งและผมก็ได้ทำการใช้เวลาต่อสู้กับเจ้าพวกด่านที่หนึ่งไปสักพักหนึ่งและผมก็สามารถชนะเจ้าพวกด่านที่หนึ่งได้แบบชิวๆและก็ด่านที่สองและก็ด่านที่สามและก็ด่านที่สี่และก็ด่านที่ห้าตอนนี้ผมก็ได้ทำการลงด่านครบเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปซื้อเผ่าไซบอร์กกันเลยดีกว่า ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เงินม่วง จ่ายไปเลยแล้วกัน และในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เผ่าไซบอร์ก ต่อไปนี้ให้ทุกคนเรียกผมว่าอาดัมไซบอร์ก โอ้โห เดี๋ยวนะ ชื่อโคตรเท่เลย หลังจากที่ผมทำการได้เผ่าไซบอร์กมา ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาทำเผ่าไซบอร์ก วี สอง กันเลยดีกว่า มันก็เหมือนเดิมนะทุกคน เราจะต้องทำการตามหาดอกไม้สามสีเหมือนเดิม และผมก็ได้ทำการตามหาดอกไม้สามสีแบบนี้ไปสักพักหนึ่ง ตามหาและก็ตามหาอีก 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 และในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ดอกสีแดง ต่อไปก็คือดอกไม้สีเหลือง ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการตามหาดอกไม้สีเหลือง และผมก็ได้ใช้เวลาตามหาดอกไม้สีเหลืองแบบนี้ไปสักพักนึง และผมก็ได้เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ดอกไม้สีเหลือง ต่อไปก็คือดอกไม้สีน้ำเงิน ผมก็ต้องทำการรอให้มันมืดก่อนนะทุกคน ผมก็ได้ใช้เวลารอไปสักพักนึง และในตอนนี้มันก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่รอช้าทำการตามหาดอกไม้สีน้ำเงินต่อกันเลยดีกว่า และผมก็ได้เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ดอกไม้สีน้ำเงิน และผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เผ่าไซบอร์ก วี สอง และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปทำเผ่าไซบอร์ก วี สาม กันเลยดีกว่า แต่ว่าทันใดนั้นนะทุกคน อยู่ดีๆ โรงงานมันก็ได้เกิดซะงั้น ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปตีโรงงานกันเลยดีกว่า มาเลยเจ้าโรงงาน ผมก็เริ่มการตีโรงงานคนเดียวแบบนี้ชิวๆไปเรื่อยๆ และในตอนนี้โรงงานมันก็ใกล้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากเจ้าโรงงานไปเลย แต่สิ่งที่ผมได้มานะทุกคน ผมดันได้ผลบากี้เฉย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเกลือจังเนี่ย และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเอาผลบากี้นะทุกคน ไปทำเผ่าไซบอร์ก วี สาม กันเลยดีกว่า และในตอนนี้นะทุกคน ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เผ่าไซบอร์ก วี สาม เดี๋ยวมาดู skill กันเลยดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห โคตรเท่เลยว่ะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเห็นเขาบอกว่าเผ่าไซบอร์ก วี สาม เนี่ยมันสามารถเจาะฮาคิสังเกตได้ด้วย เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่ามันจะจริงหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย จริงๆว่ะทุกคน มันสามารถเจาะฮาคิสังเกต และมันก็ยังสร้าง damage อีกต่างหาก โอ้โห ก็ดีใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเผ่าไซบอร์ก วี สาม งั้นก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาสุ่มผลดูดีกว่าเผื่อว่าผมจะได้ผลดีๆบ้าง สวัสดีลุงหนวด วันนี้อาดัมขอผลดีๆหน่อยนะ และผมก็ไม่รอช้าทำการกดสุ่มผลไปเลย แต่สิ่งที่ผมได้มานะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมดันได้ผลซ้ายเฉย เฮ้ย โคตรเกลือ งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ขอทำการไปกินยาและก็ทำการพักผ่อนก่อน เพราะว่าตอนนี้ไข้ขึ้นสูงมากเลยนะทุกคน รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ไปละ